สวัสดีค่ะทุกคนเฮงเฮงกับช่อง h-cher นะคะ วันนี้เราก็จะมา react ที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากนะคะสำหรับเพลงข้อยกเว้นนะคะที่เป็น dance performance เฮ้ย ตื่นเต้นอะเพราะว่าอะไร เราไม่เคยดูแบบว่า performance ที่เป็นแบบ full performance ที่เป็น dance นะคะของ โฟร์อีฟ มาก่อนเลยนะคะ ก็จะได้รู้กันไปเลยว่า อุ๊ย ใครเป็น main dance ใครที่จะแบบ นะคะทำให้เรารู้สึกว่า อุ๊ย เขาขโมยหัวใจฉันไป ไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วเนาะสำหรับ โฟร์อีฟ นะคะ เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่า ทุกคนต่างก็เฝ้ารอแล้วเราก็เฝ้ารอ นี่คืออั้นอะ คือแบบ อดใจไม่ดูไม่ดูไม่ดูเพื่อที่จะมาทำ react ให้ทุกคนเลยนะคะ ไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเฮงอ่ะจะรู้สึกไงกับเพลงนี้เนาะ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม
อุ้ยพี่โจลินเห็นปะแต่งหน้าอย่างเงี้ยแล้วสวยๆอ่ะ
แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่
ไม่สวยมาก
No matter
นี่นี่นี่เนี่ย
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
เออเออเออช็อตเมื่อกี้ที่แบบว่าตาออมแบบขโมยเราไปนะอุ๊ย โธ่ แบบแค่ น้องพันช์ออกมาแบบอยู่ตรงกลางนิดนึงอะคือแบบ ขึ้นมากผมสีดีคือเลิศสวยมาก แฮนน่าหุ่นดีเนาะแบบหุ่นนางแบบนางแบบสวยสวย
พองฟูผิวขาวผม
เนี่ ยตาออมอะ คือไม่รู้สิเรารู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย เข้ามากเป๊ะมากเราเต้นดีด้วยอ่ะเลิศ
เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉัน
เนี่ย
ไม่เป็นตามนั้นแต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาให้เธอให้โอกาส
เนี่ยพันสวยมาก อุ้ย แบบตาพันคือแบบ ตำแหน่งเมนแฮนนาสั่นคลอนอีกแล้วงง
รับรอง you will change your mind แต่อยากขอ โปรดเธอรอ ก่อ
โอ้ไอ้น่ารักโอ้โห
น ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง และอยากขอ
อุ้ย
โปรดอย่าเพิ่งไป
ได้วะ
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
จิกกล้องแรงอยู่นะ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลอง
โอ้โหไอ้ท่าเต้นเขาดีมากเลยอ่ะ โอ้โหน้องไม้น้องไม้
ที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู fierce
อุ้ยเนี่ยปะ
แต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใคร
แต่เราชอบ costume น้องคนนี้นะเลิศ
ไม่มีคนตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่ Don't judge the book by the cover มองภายนอกแล้วก็
เนี่ยโอ้โหพี่โจลินเท่จัง
call it over แค่จะได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไงเพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็โยน
โอ้โห
โปรดเธอรอ
เนี่ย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  น้องพันธุ์กับชุดสีขาวแล้วผมบลอนด์คือแบบ เลิศกราบสไตลิสต์สวยมากดีดีมาก เลิศ
ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งกันสักครั้ง
โห น้องตออมแบบ
อย่าขอ
ผิวสวยเลยอะ
โปรดอย่าเพิ่ง
แบบพอเจอแสงเนี่ย
ไป
น้ <gasps> องเมย
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอ
อือหือแล้ว Angel Voice มาก
ได้ไหม แม้ฉันไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
น่ารักอะ เออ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 
'Cause no matter
แฮนนาเขาแบบ charisma แรงมาก
เธอไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้นไม่เคยเว้น
โอ้โห
โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
เฮ้ย เนี่ยเราชอบฉากนี้มากตัดต่อดีเลิศ เลิศมาก เลิศมาก เฮ้ยเอาจริง เราไปไกลได้ขนาดนี้แล้วเหรอ T-Pop โอ้ยเอาจริงๆคือ โฟร์ อีฟ นี่เซ็ตข้าวมาตรฐานใหม่นะของวงการ T-Pop เลยอ่ะ โอ้คือแบบ เฮ้ยมันดีกว่าที่คิดมากมากแบบมากมากมากจริงคือแบบ เฮ้ยดีอ่ะเราอ่ะชอบ ชอบ inner ตาออมแล้วก็ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไร look อ่ะคือในในเพลงเนี้ยน้องดู look แล้วแบบโตขึ้นจากแบบ เพลงก่อนๆที่เราเคยแบบแอบไปแอบดูนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากเห็นอะไรเงี้ยเออเขาดูโตขึ้นแต่ว่าพอดูโตขึ้นอ่ะเขาไม่ได้ดูแล้วมันแบบ aging นะแต่มันดูแล้วแบบเออโตขึ้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ inner อะไรอย่างเงี้ยการ present ของเขามันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็เลยชอบมากอีกคนนึงก็คือน้องไม้น้องไม้อะคือแบบ เรารู้สึกว่าตอน full makeup ในในฉากที่อยู่ใน เอ็ม วี อะ ที่เป็นแบบ เอ็ม วี original แบบเป็น official เอ็ม วี อะก็สวยมากแล้วนะคะแต่ว่าพอแบบ clean clean ไม่ได้แบบอะไรเยอะอะ number one เลิศ คือแบบ visual visual มากแม่สุด ส่วนแฮนนานะคะ charisma นางก็แบบดีมากอะคือแบบ คือทุกเม็ดทุกวินาทีอะคือแฮนนาเอาอยู่มากมากแบบมากจริง โอ้มากแบบมากจริงจริงจนงงนะคะแล้วก็น้องพันช์น้องพันช์อะคือผมทองแล้วชุดขาวอะ แล้วออกมาเต้น center คือแบบ ดี ทุกคนคะมันจะมีเสียงจอบแจบนิดนึงนะแมวกินน้ำ <laughs> เออก็คือแบบดีแบบ ไม่คาดคิดว่าจะดีขนาดคือเราไม่ได้อยากอวยมากขนาดนั้นน่ะแต่ว่าจริงๆคือ ของดีก็ต้องชมไหมมันแบบ ถามว่าข้อติมีไหมอ่ะก็อาจจะแบบนิดนึงตรงที่ว่า costume บาง costume อะทำให้น้องดูแล้วแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันบางทีมันมันทำให้น้องดูตันมากอย่างน้องฝ้าย performance ที่ใส่ชุดขาวอะเฮงรู้สึกว่าแบบ พอ พอมันแบบเป็นสีเป็นเสื้อสีขาวแล้วแบบเหมือนพอดีตัวเกินไปอะก็เลยทำให้แบบเหมือนน้องดูแล้วมันจะดูอิ่มกว่าเดิมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เปิดให้มันคือแบบแขนพองเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปไปโชว์ในส่วนที่น้องเล็กเอออะไรอย่างเงี้ยแบบช่วงช่วงตรงไหนที่น้องเขาดูเพรียวอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์ตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจแหละว่ามันอาจจะต้องเกาะกลุ่มไปกับเอ่อสมาชิกหรือว่าคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเฮงก็ว่าด้วย inner น้องเขาด้วย inner น้องฝ้ายด้วยแบบความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะความมั่นใจอะมันทำให้สวยอยู่แล้วซึ่งเสื้อผ้าก็คือเอาน้องไม่ลง เออบางทีแบบเสื้อผ้าค่าศิลปินอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบเราไม่ติดนะ เออไม่ติดคืออันนี้เราพยายามหาข้อที่มันแบบเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะ พัฒนาได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งก็ได้แค่นี้จริงๆสำหรับ โฟร์อีฟ นะคะเราไม่ได้อยากอวยมากเพราะว่าจริงๆเราก็แบบเพิ่งมาเริ่มแบบชอบ โฟร์อีฟ อะเออแต่เราก็จะเหมือนแบบเราจะไม่พยายามแบบเหมือนอุ๊ย ยัดเยียดตัวเองเข้าไปเป็นแบบแฟนคลับ โฟร์อีฟ เลยอะไรเงี้ยเราอยากให้แบบเหมือนมุมมองของเราอะมันค่อนข้างเป็นมุมมองที่ข้างนอกมองเข้ามาประมาณหนึ่งเพื่อที่จะแบบเออเป็นกลางๆ <laughs> เพราะว่านี่ขนาดเป็นกลางนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแบบอวยเกินอะไรเงี้ยแล้วคนก็จะแบบ อวยเกินอะไรเงี้ยจริงๆคือก็เขามีดีให้อวยไงมันแบบติได้ยังไงหรือติก็แบบ โซโซนะอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ reaction ของ full dance performance นะคะก็ประมาณนี้นะคะใครนะคะอยากจะขายเมนตัวเองอยากจะ request เพลงใหม่หรือมีข้อติชมอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะด้านล่างนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้นะคะ ขอ วันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันค่ะ